สวัสดีครับวันนี้จะมาชี้ตำหนิแท้ของหลวงปู่ทวด ทำบุญอายุ 100 ปีพลตำรวจตรีขุนพันธ์พันธรักษ์ราชเดชนะครับ จัดสร้างวันที่ 15 เมษายน ปีพุทธศักราช 2543 นะครับ สภาพกล่องนะครับมีราคา ในยุคนั้นนะครับ ปี 43 จะเป็นเนื้อโลหะนะครับ มวลสารศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากนะครับ รวมถึง วัตถุ ยอดเป็นยอดพระธาตุนะยอดพระธาตุของ พระธาตุนครศรีธรรมราชนะครับ เป็นชิ้นส่วน เป็นมวลสารในการหล่อครั้งนี้ด้วย สังเกตว่าจะขึ้นสนิมนะครับ เพราะว่า เสกครั้งสุดท้ายก็คือจะเป็นการเสก กลางทะเลครับ จะมีน้ำทะเล กระเด็นเซาะเข้ามาโดนวัตถุมงคลนะครับ ทำให้เกิดการขึ้นสนิม และมีคราบของเกลือครับ ด้านข้างครับ โค้ดจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ครับโค้ด จะเป็น เขาเรียกว่าสวัสดิกะครับ เป็นโค้ดสวัสดิกะ ปลอมได้ยากครับ ของปลอมนี้จะเห็นเลยครับว่า มันจะดูแบบ แปลกๆไปเลยครับ อันนี้จะเป็นของแท้จะมีความสวยงาม ชัดเจนครับ คราบเบ้านะครับ มีรอยสนิม จากน้ำทะเลนะครับ จากการปลุกเสกรอยตัด ต่างๆนะครับ เนื้อโลหะนะครับ โลหะผสมนะครับเนี่ยการตัดช่อครับ ตัดออกมาจากช่อนะครับ จะเป็นช่อๆอยู่ สวยงามมากครับ เป็น หลวงปู่ทวดที่ ท่านที่เล่นพระสายขุนพันธ์นะครับ จะต้องมีไว้นะครับ ไปถามได้ทุกคนเลยครับ คนที่เล่นพระสายขุนพันธ์ มีไว้บูชา ทุกคนนะครับ ส่วนของผมนี้จะมี2องค์นะครับ องค์นึงไว้ แขวนใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ แล้วก็องค์นี้เก็บไว้ให้ลูกครับ จำนวนการเสกนะครับ มากกว่า 30 พิธีนะครับ เสกกันยาวนานมากครับ กว่าจะได้ออกมาให้ ประชาชนได้บูชานะครับ พบเจอได้น้อยมากนะครับ ตอนนี้ คนในสายเขารู้กันดีครับ ถ้าเจอนี่ก็จะเก็บกันหมดเลยครับ ในตลาดก็เลย ตลาดพระก็เลยไม่ค่อยมีใครมาลงครับ สวยงามครับ ควรค่าแก่การเก็บบูชา มาดูโค้ดกันอีกรอบนะครับ สวัสดีกะครับ สวัสดีกะนะครับ สวยงามมากๆครับ พระค่อนข้างจะมีน้ำหนักหน่อยนะครับ เพราะเป็นเนื้อโลหะผสม โอเคครับสำหรับวันนี้ จบเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวมา ชี้แนะกันใหม่รอบหน้า ขอบคุณมากครับ